คืนนี้
ลีลาจะยินเปิดได้แล้ว
เคเปิดก็ได้มาไหนดูดิกูมีกี่ใบ
เออ นี่ดีสไตล์การพูด
หนึ่งใบเดียว
ใบเดียวว่ะ
โอ้
เออมันเปลี่ยนไปว่ะ
เออ
นี่เป็นไปเหรอ
เอออีเริ่มเปลี่ยนไป
นี่เป็นไปมา
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยกุ้ง
เฮ้ย เอาว่ะ
กุ้ง
ชมพูเลยว่ะ
กุ้ง กุ้ง เด็ก
เออมาว่ะ
เฮ้ยเนี่ยโกงอ่ะ
กุ้ง
ไม่เป็นด้วย
เด็ก กุ้ง เด็กกินไว้
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยกุ้งเนี่ย
เฮ้ยจะไลฟ์ดินเนอร์เลย
อยู่ดิไลเลย
เอ้ยมาเว้ย
เตรียมดิสไลค์มัน
โอ้หลุดว่ะ
โอ้
ดูชี
หลุด เต็มโป
เอ้ยตัวต่อไปเนี่ยได้แน่นอน
เอออบิดอดอบิดอดอ
เตรียมดิสไลค์มัน
อบิดอดนะ
เออโอ้
โอ
นี่ไง
้
หลุด
เกมไม่ดีเกมจู
โดนไปแล้วหนึ่ง
เออสิ้นหวังไหม
ว่ะ
เฮ้ยไม่สิ้นหวังตัว
เออ
200 โลบวกอะ
ฟรี ฟ้าไป
เฮ้ยวินเนอร์สคริปต์ก๊อต
เออ
คลิปก้อนเลยวะ นี่ฟ้าไป
เออเลิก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 
ฟ้าว่ะแม่ง
อ่ะดีลิเกมนี้เนี่ย
เออเหล็กเป็นสองคิโม
6%ในคีโม
เนาะ
เออ
ไม่อยากจะเล่นสนับสนุนเกมเกาหลีเท่าไหร่
เอ้ย
ขายเด็ก ขายเด็กซอนนี่พอเลย
โคตรเซ็นเหรอวะ
โยสตาร์มันไม่ใช่โยสตาร์อีกต่อไป
เนาะ
เน็กซอนเลย
หรือมันเน็กซอนโล ถ้างั้นมันจะหิวเงินนะ
เอ้ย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 ฟ้าว่ะ
เฮ้ยมันจริง
ฟ้า
เกมโคตรกาก
ฟ้าปุ๊บ
เออ
ตัวดีแค่คาราแค่นั้นแหละ
เออใช่โล
เฮ้ย
เฮ้ยนี่คืออะไร
เฮ้ยชมพูอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้มันต้องได้
นี่คืออะไร
ไม่ได้เว้ย
ได้โล่ได้โล่ก็
โอ้โห
ได้โล่
เฮ้ยโล
เก้าอีกแค่
คือ
นี่คือ
ดูดิ
สคริปต์เลยกัน
นี่คือเจ๋ง
เหลือ
เอา
ไม่คิด
คิดว่า
โอ
เลยเนี่ย
โอ้
โอ้้ยโดนอีกแล้ว
ไอ้ดินเนอร์ ตีดิสเกมเลย
ดีลีเลยเตรียมดีลีเลย
เฮ้ย
เออ
ลุงโงไม่รักเลยเนี่ยเอ้ยได้แล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะรัวว่ะ
50 โลแล้วเอ้ยเซ็นเลยเหรอ่ะโอ้โหเซ็นแล้วไม่คิด
อีเน่
เฮ้ยใบสอง
เดี๋ยวสองต้องได้แล้ว
เอา
โอเค
เรียบร้อย
เฮ้ยเนี่ยดินเนอร์ตีดิสเกมเลย
โอ้
เฮ้ยเนี่ยมีถือว่าเป็นเด็กนะเว้ยเนี่ยถือว่าดี
เออ
เอ้ยดีลี
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเหรอมันได้ง่ายจังวะ
เอ้ย
เออได้ไง
เฮ้ยเซ็นเลยเหรอโอ้
เราให้ดีใจ
หลอกให้ดีใจ
หลอกให้ดีใจ
หกว่ะ
เนี่ย
สอง
เนี่ยสคริปต์ก๊อตเหรอ ไม่สคริปต์อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย ทำไมมันดูไปปลายวะอ่ะ
เฮ้ย ดินเนอร์ no skip ว่ะ
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไหนลองดู no skip
เออต้องโนสคริปต์แล้ว
เฮ้ยเอา
เฮ้
โอ้ยอาเลียส
ยดินเนอร์เนี่ยตีดิสเกมได้เลยเนี่ย
ร้อย
อ่ะแล้วกูเพิ่งได้อาซุโกะเนี่ยนะ
ดีอาร์ตโก
โอ้
โอ
เออเนี่ย
ย้ นี่ก็มี
กูใช้บ่อยอาร์ตโกเนี่ยบอกเลย
ยีเนอร์ก็มี
เนี่ยเตรียมดีลี
เกือบไทย
ดีดิสเก้
ยังไงยังไง
โอ้สคริปต์อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ่ายแชทนักเรียนก่อน
โอ้ หวังชิบหาย
เฮ้ย
เนี่ย ไงเกมเหี้ยไงสมควรโดน
เนี่ย Yeaner ยังไงต้อง200โลอ่ะ
โอ้ยเนอร์
การันตีได้
ไม่พอแล
เนี่ย้
ว
อาทิตย์ไปมูทกมูทก
ความคิดไปเนี่ย
ไปก่อน
คือไปก่อน
โอ้ย Yeaner มันมีอาริสือด้วยเหรออาริสือเมดด้วยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ใช่
สุดยอด
จำไม่ผิดหลุดมาว่ะ
เคยหลุดด้วย
หลุดมาเหรอ
ใช่ใช่หลุดมา
อ๋อหลุดมาด้วย
หลุดเลย
แต่ อะไรเนี่ย
เลยเป็นไง
100 โล
รุน
น่าจะ100 โลแรกไม่มีเลย
Yes
เอ้ยรอลุ้นใบนี้เดี๋ยวมี
yes yes
โอ้ไม่มี
เฮ้ย โอ้โห
ไป ไป delete
เนาะ
อย่ายอมแพ้
ยอมแพ้ไปเลย Yeaner เกมแม่งห่วยแตก
บัตร Yeaner บัตรเดบิตอยู่ไหน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าอย่าเติมมันไม่ต้องเติมไง
กูสปีด
what the fuck
สวัสดี
มาพวเอา part สอง
อืม
ไอ้เหี้ย
เอาคือพาร์ทสอง
เฮ้ย
มาต่อ
อัด
เฮ้ย
กันเลย
วิดีโออีกแล้วเหรอ
อัดเดียวอะ
มีอัดวิดีโอด้วย
เนี่ยโอ้โหเนี่ย
เนี่ยไอ้ตั๋วฟรีตั๋วฟรีเนี่ยมีตั๋วฟรีอยู่หนึ่งอันไม่ใช่เหรอเนี่ย ตั๋วฟรี10 รอบเนี่ย
อ่ะลองดู
ไม่เห็นอยากไปถึงแกเออไม่ได้อย่างนี้ดิ
มาตัวฟรีอีกหนึ่งใบ
เอ้ยโหลดนาน
เอ้ยโหลดนาน
เฮ้ยความเชื่อโหลดนานมัน
เอ้ย
เนี่ยเชื่อไม่ได้เนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเหมือนมิสเตอร์นายเลย
ลองปาดดูก่อน เอาไม่เส้นนะเออเออฟ้าว่ะ
นี่เหมือนมิสเตอร์นายเลย
จุย
เอ้ยเจ๋งว่ะ
เหมือนมิสเตอร์นายเลยเนี่ยดูดิมันกดเองอย่างเงี้ยเนี่ย
เฮ้ย <laughs>
โอ้โหโอเค
เออ
อีก100 โล
เอาอีกรออะไรเอาอีกเอาอีก
เนี่ย Yeaner เนี่ยการันตีเลย200
เออเนี่ย นี่คืออะไร
ฟิก
นี่คือเจ๋ง
เจ๋งดิ
เย็บ
Yeaner ต้องเก็บ
เฮ้ย spark ว่ะ
เอ้ย spark คืออะไร
โอ้ย
อุ้ยสองใบ
คือสองใบ
เอ้ยทำไมมึงต้องอึ้นแบบ reaction มึง overacting มากอะ
โอ้ <laughs>
เย่
เออ
เออไอ้เหี้ยสมควร
เออ
นี่ไงได้แล้วเนี่ยลุงโฮเนี่ยได้แล้วเนี่ย
คือ
โหน่าสนใจอะไรวะ
ชุดว่ายน้ำมัน
เออ
meta ก็จริงแต่ว่ากูมีแล้วพี่ขอโทษ
เฮ้ยนี่ไง Yeaner ได้แล้ว
เฮ้ย
มึงดู overacting นะอีเนี่ย มึงไม่เหมือนมึงไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเพื่อน
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไง
ได้แล้ววะเนี่ย ไหนม่วง
ไม่รู้สิมันจะแบบจ่อย
อ่ะเฮ้ย
คือสองใบแล้ว
สองใบอีกแล้วเหรอ่ะ
ๆเออ จ่อย
โอ้
โอ้
โอเค
วากาโม่
จะสีเขียว
อะไรวะ
Yeaner กลัวแล้วว่ายังไงก็ถึง200โลแล้ว
ๆเออนั่นดิ
เออ
ว่าฟ้าฟ้าล้วน
เออมันจะจ่อยๆเว้ยมันจะแบบว่าเหี้ยแม่งบูลลี่กูอย่างเงี้ยเออมันจะแบบ
<laughs>
แต่อันนี้แม่งไม่เป็นตัวของตัวเอง
เออ
อันนี้มันดู acting อ่ะมันดูโม้อ่ะ
อันนี้ Yeaner ร่างทองเลย
เออ อันนี้มันดูไม่จริงอ่ะ
เอออันนี้ Yeaner ร่าง
เฮ้ย
ฟ้าสดใส
เอ๊ะนี่คืออะไร
ได้ม่วงได้ม่วงทันทีเอ้ยได้ ม่วงทันทีเฮ้ยใบแรกได้แล้ววะ
อืม
เอา
ไม่เป็นไร
โอ้
โอ้โห
เอ้ย Yeaner โดดเด่นไปกี่ตัวเนี่ย
เอ้ยมันดูมึงเลยกรรมอย่างนี้เนี่ย
ไงมึงไง rate up ไงเชื่อมั่นไหม rate up
เลตับกี่เปอร์เนี่ย
เออเน็กส้นตีนจริงเน็กส้นตีนนี่มันเน็กส้นตีนจริงเว้ย
เอ้ยมึงยังจะเล่นเกมของมันอีกมึงจะด่ามันเนี่ย
<laughs>
โอ้
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นแล้ว
สกิป
<laughs> delete ไปเลย
เฮ้ย 200 โลจริงๆเหรอเนี่ย
อืม
Yeaner เริ่มแห้วๆเลย
เหี้ย
200 โลแล้วไม่หลุด rate ตลอดด้วย ดู
เอ้าทำไม Yeaner ต้องบูทใหม่ด้วยวะ
มึงกลัวเราไปพูดเอ็นเวิร์ดใส่มันไหม
เอ็นวดเลย
ไม่ไม่ไม่อืมไม่ใกล้ปากเฉย
เป็นแบบ ตอนเล่นเกมไม่ออกใหม่ได้ปากมึง
เอาใหม่พี่เต้ใกล้ปากดิ
เออ
แบบเด็กไฟเอ็ด
<laughs>
มึงเด็ก FiveM อ่ะ
ไว้พูดใกล้ๆปาก
สวัสดีครับ
อาฟู
ๆอาฟู
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เอ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เอ้ย เนี่ย มาจริงว่ะ
ใบ
มึง
ที่แปด
ไม่ต้อง skip มึงไม่ต้อง skip มึงไม่ต้อง skip มึงกดทีละใบดิ
เฮ้ย
โอ้โห
Yeaner ไม่เชื่อฟัง
โ
เนี่ยไม่เชื่อฟัง
อ่าอ่า
เออของมึงมีอ่ะ
อ่า อ่า
เนี่ย
แค่
ลองดู
สอนสุดสคริปต์มึง
เนี่ย
<laughs>
เออ
รีบๆไง
เนี่ย
เต้นสองเซล
โอ้ไม่ลุ้น ไม่ลุ้นไงอ่ะโอ้
เนี่ยลุม report มันเลย
อ่ะอ่ะ ถ้ามัน spark ตานี้นะอ่ะโอเค
เอามึงตาม
ลองดู
สปาร์คไอ้เนี่ยมัน200 โลแล้ว
เอ้ย200 โล
เฮ้ย
เย่
ไหนดูที่ได้แล้ววะ
<laughs>
มึงเซ็นก่อนเซ็นเองดิไม่ต้อง
เออ
เออ
Yeaner ต้องเขียนเป็นภาษาไทยอ่ะ
เออต้องเขียนภาษาไทยว่าปูตังนาโม
Yeaner
อ่า
เฮ้ย
มึงเป็นเซนเซภาษาอะไรวะฮะมึง เซ็นตามเอกสารเนี่ย
มันห่วยไอ้ Yeaner
เฮ้ยคือมันมี pattern ของมันอยู่แล้วไงก็เลยแบบเอ้ยไม่อยากเสียเวลาไง
Yeaner
แพทเทิร์นแพทเทิร์น
Yeaner เอา
มึงไม่อยากเสียเวลา
ว่า
ที่สแตมป์จุ่มแล้วก็แปะเลยไง
มึงกำลังเหยียดหยามกูอยู่ใน Yeaner อย่างเงี้ย
เนี่ยมึงเอา ไอ้นี่คืออะไร
โอ้โหแล้วใบแรกไม่น่าจะดี
เอ้ยเนี่ย
เออ
โอ้โห
เออ
เฮ้ย
กากชิบเป๋งเลย
เฮ้ยเนี่ยน่ารักเนี่ย
เฮ้ย
กากเลยตัวเนี้ยน่ารักเนี่ยกูชอบแพะนะเว้ยแพะนมโต
เฮ้ยใจเย็นดิ Yeaner
โอ้โห 200 โลไม่หลุด
น่ารักจะตาย
rate ทุกตัว
เออ
เนี่ยเนี่ยได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนตอนที่ฮินะเลยสัตว์ฮินะเดท
เฮ้ย
มึงพึมพำอะไรวะ
ไม่หลุด
มึงดูไม่เป็นตัวของตัวเองนะเพื่อน
โอ้โหเจ๊ง
เนี่ย
กูต้อง
ไอ้
เนี่ย
แลกมาสักตัวหนึ่งมิกะ
ไอ้เอา
ก็ไม่ได้
ชิโรโก้ไงเนี่ยนมเอานมก่อนฮัลโหล
อ้าว
ช่างแม่ง
<laughs>
จะเอ
อ้าว
เฮ้ย
า
เฮ้ย
รอตู้หน้าดิรอครึ่งปีดีกว่า
ครึ่งปีแล้วนี่อะไรครึ่งปี
เฮ้ยได้แล้วเว้ยเย้ เนี่ยเย้
เออ Yeaner ได้แล้วอ่ะ
เย้
เสียไปเท่าไหร่น่ะ โถกว่าจะได้
เอา
เออ
เอาดีเนี่ยดีใจดิได้แล้ว
เออ Yeaner 1 โลอะ
เออ
มันไม่
เออ
ถ้ามันไม่หลุดอ่ะโอเคมันก็คุ้มไง
いやー、もうこんな時間になっちゃったか。こうなったら、朝まで待つしかないね。え？ <laughs> またまた。こんなおじさんといたって別に楽しくないでしょ？うへへ。その設定まだやるの？おじさんにはちょっと荷が重いかも。ま、先生が相棒役を買って出てくれるのなら合わせるけどさ。んじゃ、ヒーローと相棒の質素な夕食にしよっか。非常食だけど。
それは、そうだけどさ。 <laughs> おじさんはこれが好きなんだ。多めに見てよ。いやー、もうこんな時間になっちゃったか。こうなったら朝まで待つしかないね。